สวัสดีครับแฟนเพจชัยภูมิบ้านเมียทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินจะพาไปชม บรรยากาศในม่านหมอกที่ผาหัวนาคนะครับ พอดีคลิปนี้เป็นคลิปที่แอดมินไปเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วนะครับ เป็นบรรยากาศที่ มีหมอก เพราะว่าช่วงนั้นฝนตกบ่อยที่ชัยภูมิ แล้วช่วงนี้นะครับที่ชัยภูมิก็มีฝนตกหลายวันแอดมินคิดว่าบรรยากาศแบบนี้อาจจะกลับมาอีกก็เลย นำคลิปภาพบรรยากาศแบบนี้ที่ผาหัวนาคนะครับ มาฝากแฟนเพจทุกคนนะครับผม เนี่ยครับดูบรรยากาศหมอกเต็มไปหมดเลย สวยงามมากนะครับ ตรงบริเวณนี้ในภาพนี้ก็คือบริเวณ ที่ลานจอดรถ ตรงที่ทำการอุทยานแห่งชาติ ภูแลนคาตรงผาหัวนาคนะครับ ส่วนตรงจุดเนี้ยก็จะเป็นบริเวณ ที่ทำการอีกแห่ง ด้านในนะครับ ที่เข้ามาลึกอีก ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารร้านอะไรอยู่ แล้วก็ลานจอดรถอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งในคลิปเนี้ย รอบที่ไปเนี่ยแอดมินไม่ได้พาไปดูผาหัวนาค เพราะว่าหมอกมันหนามาก คือไปแล้วมันก็คงดูอะไรไม่เห็นนะครับ แล้วก็อันตรายด้วยเสี่ยงเดี๋ยวมองไม่เห็นทาง เดี๋ยวลื่นตกหน้าผาไปอีก เดี๋ยวจะงานเข้านะครับ ดูครับดูบรรยากาศหมอกท่ามกลางต้นไม้ตรงลานตรงเนี้ย มันสวยงามนะครับ บรรยากาศดีมากๆ ซึ่งแอดมินไปเนี่ยรอบที่ไปเนี่ยก็คือถือว่าโชคดีเลยแหละประทับใจเลย เด็กๆก็ชอบครับวิ่งเล่นกันสนุกสนานเลยเนี่ยนะครับ บริเวณผาหัวนาค เดี๋ยวครับมันน่าไปมากสวยงามมาก ถ้าว่างๆมีเวลาก็เชิญชวนแวะมานะครับ มากางเต็นท์ด้วยก็ได้ เที่ยวด้วยก็ได้ลานกางเต็นท์ก็มียินดีให้บริการนะครับผม สวัสดีครับ